บริษัท GlobeTech ผู้ให้บริการข้อมูลแผนที่ดิจิทัลบนแอปแผนที่ที่ชื่อว่า Nostra นะครับได้เพิ่มข้อมูลเกี่ยวกับโควิด -19 เข้าไปนะครับจุดพักคอยผู้ติดเชื้อจุดตรวจหาเชื้อและจุดฉีดวัคซีนนะครับคุณสามารถดูได้จากแผนที่นี้เลย ข่าวนี้น่าจะเป็นข้อมูลที่ดีมากๆสำหรับทุกๆคนนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามียอดผู้ติดเชื้อเนี่ยระดับ 20,000 ต่อวันนะฮะเยอะมากนะฮะบางทีเนี่ยคนที่ติดเชื้อเข้ามาแล้วเนี่ยบางทีไม่เคยได้รับข้อมูลข่าวสารจากด้านอื่นเลยนะครับก็นึกไม่ออกว่าตัวเองจะต้องไปบอกใคร แล้วชั่วโมงนี้การโทรพวกศูนย์ช่วยเหลือต่างๆนะฮะผมพูดเลย โทรไปเนี่ยไม่มีใครรับสาย รับสายก็ไม่มีใครรับเรื่องเป็นเรื่องที่ลำบากมากๆสำหรับคนที่ติดเชื้อเข้าไปตอนนี้นะฮะวันนี้ผมมีข้อมูลดีๆมาอันหนึ่งก็คือ Nostra Map นะครับ Nostra Map เนี่ยเป็นแอปพลิเคชันแผนที่ที่ผลิตโดยบริษัท GlobeTech เขาได้เพิ่มเติมความสามารถของแผนที่นะครับใส่ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องต่างๆเกี่ยวกับโควิด -19 เข้าไปอันดับแรกคือพอเราติดเชื้อแล้วเนี่ยเราก็อยากจะรู้ว่า เราจะหาที่รักษายังไม่ได้ยังไม่มีโรงพยาบาลไหนรับเรา เราก็ต้องไปหาอยู่ศูนย์พักคอยนะฮะเพราะว่าหนึ่งคือเราอยู่ในบ้านเราไม่ได้แล้วเราต้องออกมาทันทีถูกไหมฮะสองก็คือถ้าเราอยู่ในห้องเช่าหรือในสถานที่ที่เป็นบ้านเช่าหอพัก คอนโดอพาร์ตเมนต์ถ้าเขารู้ว่าคุณติดเชื้อคุณก็ต้องออกจากสถานที่นั้นทันทีสิ่งที่สำคัญที่สุดคือศูนย์พักคอยในแผนที่ Nostra เนี่ยคุณสามารถเข้าไปดูได้ครับนะฮะนี่ฮะเขาจะมีชั้นของข้อมูล ตำแหน่งของศูนย์พักคอยซึ่งตอนนี้จะมีเฉพาะในเขตกทมก่อนคุณจะเห็นเลยว่าบนแผนที่เนี่ยในตำแหน่งที่คุณอยู่เนี่ยในบริเวณรอบๆข้างนั้นตรงไหนบ้างที่ใกล้ที่สุดแล้วมีศูนย์พักคอย นะคุณก็จะสามารถไปติดต่อสถานที่เหล่านั้นได้นะครับ ถ้าเราโทรไปเบอร์ไหนก็ตามแต่ไม่ว่าจะเป็นเบอร์อะไรก็ตามที่เขาบอกว่าเวลาติดโควิดโทรเบอร์นี้ ถ้าคุณโทรทุกเบอร์แล้วไม่เจอเนี่ยคุณต้องช่วยตัวเองละคุณต้องไปทางนี้หาตำแหน่งศูนย์พักคอยแล้วติดต่อไปทีละที่หรือบางคนไม่แน่ใจว่าตัวเอง ติดเชื้อหรือยังอยากจะหาจุดตรวจเชื้อโควิดแบบฟรีนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยกระจายตำแหน่งอยู่ต่างๆทั่วกรุงเทพมหานครก็สามารถดูได้จากแผนที่นี้เหมือนกันนะครับเช็คเข้าไปเลยจุดรับตรวจเชื้อโควิด -19 ซึ่งเป็นข้อมูลจากสาธารณสุขเลยนะครับและว่าถ้าเป็นอันที่เอกชนเขาทำเองเนี่ยที่เป็นแบบว่าชั่วคราวแบบเช่นว่ามาตั้งเต็นท์กันตรงนี้วันนี้ตรวจได้ 1,000 คน 500 คนอะไรเงี้ยอย่างเงี้ยจะไม่ทันขึ้นนะฮะต้องเป็นจุดที่ตั้งอยู่เป็นประจำแล้วถึงจะขึ้น นะแต่อย่างน้อยๆเราก็รู้ว่าตรงไหนมีนะแล้วเราก็ไปได้นะครับไปหาที่ตรวจเชื้อฟรีได้นะครับเพราะว่าชุดตรวจก็ยังแพงอยู่นะฮะมากันทีหนึ่งก็ตอนนี้ถูกสุดในท้องตลาดถ้าจะหาได้ก็ไม่ต่ำกว่า200หรือ250นะซึ่งจริงๆมันควรจะถูกกว่านี้นะฮะเมืองนอกนี่เขาแจกฟรีกันนะฮะบ้านเราเนี่ยไม่รู้คุมราคากันยังไงยังราคานี้อยู่เลยซึ่งมันไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ครับอันนี้มันไม่ใช่เรื่องปกตินะครับต่อมาครับ ถ้าบางคนบอกว่าเนี่ยยังจองวัคซีนไม่ได้เลยไม่รู้จะไปฉีดที่ไหนไม่รู้จะไปลงทะเบียนที่ไหนอะไรทุกอย่างมึนงงไปหมด แอปแผนที่ Nostra ตัวนี้ก็ช่วยได้มีจุดฉีดวัคซีนครับเข้าไปข้างในนั้นคลิกเข้าไปที่ตำแหน่งนั้นมันก็จะมีรายละเอียดว่าสถานที่นั้นเนี่ยติดต่อยังไงคุณสามารถเข้าไปถามได้ตอนนี้หลายๆโรงพยาบาลนะครับให้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนได้ในกรณีที่เป็นผู้สูงอายุบางทีบางที่ walk in ได้เลยหรือ ถ้าผู้สูงอายุเกิน60อันนี้ผมแนะนำให้นะบางที่ คนที่เป็นญาติเนี่ยที่เป็นผู้พาผู้สูงอายุไปเนี่ยจะได้ฉีดด้วย ถ้าคนที่เป็นหนุ่มสาวอยู่แล้วยังหาที่ลงทะเบียนฉีดไม่ได้นะครับ ถ้าคุณมีผู้สูงอายุเนี่ยคุณพาผู้สูงอายุไปฉีดเนี่ยลงทะเบียนเสร็จแล้วเขาก็จะฉีดให้คุณด้วยแต่ไม่ใช่ทุกที่ บางที่จริงๆที่เขามีปริมาณของวัคซีนเพียงพอที่จะฉีดให้คนที่พามาด้วยนะอันนี้ต้องเข้าใจเขา เราจะไปต่อว่าเขาว่าบางที่ไม่ฉีดอะไรเงี้ยคือเขามีวัคซีนไม่พอไงเขาก็ต้องพุ่งเป้าไปที่ผู้สูงอายุก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเขา คือทุกที่อ่ะอย่างสถานีกลางบางซื่อเนี่ยเขาก็เปิดไปรอบๆเรื่อยๆเราต้องหมั่นดูข้อมูลข่าวสารว่าเขาเปิดลงทะเบียนวันไหนแล้วเปิดลงทะเบียนวันนั้นเนี่ยให้รีบเข้าไปแต่เช้า นะฮะนี่ทีมงานผมเนี่ยโอ้โหตั้งแต่รอบที่แล้วเดือนมิถุนายน เขาเปิดลงทะเบียน 9 โมงเช้าของวันนั้นผมบอกทีมงานผม 8 โมงกดนี้เลย จิ้มรอเลยปั๊บปั๊บปั๊บรัวๆเลยใช่ไหมฮะพอจิ้มปุ๊บเราถึงเราได้ปั๊บเราจะได้คิวต้นๆแล้วเราไม่ต้องรอนานแล้วถ้าคิวต้นๆมันก็ปลอดภัยคือเขาไม่วัคซีนมันเพียงพอแน่นอนมันไม่ขาดถ้าขาดเขาก็โดนเลื่อนเนี่ยบางคนเนี่ยใจเย็นเห็นเขาลงทะเบียนกันได้ก็เฉยพอตัวเองไปลงทะเบียนบ้างได้นู่นเนี่ยถัดไปอีก2 เดือนเนี่ยบางคนลงทะเบียนเดือนมิถุนาได้เดือนสิงหาแล้วระหว่างกันนะมาพอใกล้ๆวันถึงสิงหา โดนเลื่อนวัคซีนไม่มี เพราะฉะนั้น ช่วยกันครับต้องกระตือรือร้นตัวเองนิดนึงนะฮะเรามีวัคซีนเราก็มีโอกาสรอดสูง ลงทะเบียนที่ไหนลงได้กี่ที่ ทั้งหมดเนี่ยลงไปเลยมีให้คุณลง10ที่คุณลงไปเลย ได้ที่ไหนคุณไปฉีดก่อนแล้วเดี๋ยวทั้งหมดเนี่ยมันจะยกเลิกเองหมดเลยแล้วทั้งหมดนี้มันก็จะเข้าหมอพร้อมบอกว่าคุณฉีดวัคซีนเรียบร้อย ใช่ไหมฮะเนี่ยเดี๋ยวเร็วๆเนี่ยเขาจะมีนะร้านอาหารเขาจะเปิด แล้วเขาจะบอกว่าใครฉีดวัคซีนแล้ว2 เข็มสามารถเข้าไปนั่งกินในร้านได้เตรียมตัวเลยใครยังไม่ได้ฉีดคุณ วัคซีนจะเป็นที่ต้องการมากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นรีบสรรหามาฉีดตัวเองซะ
ล้ำหน้าโชว์